เด็กอะไรคะ หอมจังเลยนะคะ เด็กอะไรเนี่ย โอ้โห โวยวายก็เก่ง เด็กอะไรคะ เอ้ย ทำไมล่ะลูก ทำไมล่ะ ทำไม เออ จะไปเล่นไหน เออ เล่นอยู่บ้านน่ะดีละ เออ ว่ายังไงลูก เออ ทำไม โวยวายที่หนึ่งเลย โวยวายทำไม เอ้า เออ ใครดื้อ หนูอะไรดื้อ หนูอะไรดื้อ ดื้อ ดื้อ